เหตุผลที่เราแพ้เมอาวาดลูกยังหญิงอียิปต์พูดหลังเกมถึงทีมตบสาวไทยแบบนี้เว็บไซต์วอลิเบอรรายงานข่าวการบล็อกที่แข็งแกร่งของทีมชาติไทยทำให้คว้าชัยนัดเปิดสนามวอลเล่บอลหญิงชิงแชมป์โลกด้านตัวเก่งของอียิปต์ยอมรับว่าสาวไทยแข็งแกร่งกว่า ทีมชาติไทยโชว์ฟอร์มเหนียวแน่นทำแต้มบล็อกได้ถึง16ครั้งในเกมที่เอาชนะอียิปต์ไป3-1เซตที่กรุงเทพในศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแช,งชมป์โลก2025วันแรกแม้สาวเจ้าภาพจะเจอกับความยากลำบากบ้างในการดวลกับทีมจากแอฟริกาแต่ด้วยแรงเชียร์จากแฟนๆที่เต็มความจุอินดอร์สเตเดียมหัวหมากและเกมบล็อกอันแข็งแกร่งทำให้ทีมไทยเก็บชัยไปได้3-1เซต 25-15, 23-25, 25-15, 25-11ประเดิมคว้าชัยในกลุ่ม A ทีมไทยซึ่งเป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติเรื่องเกมรับโชว์ให้เห็นพลังที่เหนือกว่าชัดเจนทั้งในด้านการทำแต้มตก56บ56ต่อ37และการบล็อก16ต่อ9รวมถึงทำแต้มเสิร์ฟนำา4ต่อ3และผิดพลาดน้อยกว่า17ต่อ2 2พิมพิชยากกรัมหัวเสาหลักของไทยเป็นผู้ทำคะแนนสูงสุดของทีมในแมตช์นี้ด้วย19คะแนนตบ17บล็อก2ขณะที่ทัดดาวนึกแจ้งทำแต้มบล็อกได้มากที่สุด4ครั้งรวม16คะแนนตบ11บล็อก4 เซิฟเอสห่ส่วนชัชชุออนโมกสีเก็บได้14คะแนนชัชชุออนกล่าวหลังเกมว่าวันนี้เป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับทีมเราเราเองก็แปลกใจเหมือนกันที่ทำบล็อกได้เยอะมากและอยากเก็บสิ่งดีๆแบบนี้ไว้ใช้ในแมตต์ต่อไปแต่ก็คิดว่าเรายังเล่นได้ดีกว่านี้อีกเราจะพยายามปรับปรุงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเพื่อต่อยอดในเกมหน้า ด้านทีมชาติอียิปต์ซึ่งกลับมาเล่นชิงแชมป์โลกครั้งแรกตั้งแต่ปี2006ก็ภูมิใจที่สามารถคว้าหนึ่งเซตจ,จากเจ้าภาพได้ในเกมเปิดสนามโดยตัวเก่งอย่างนาดามเมอาวาสที่พ่วงดีกรีนักกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดระดับโอลิมปิกทำคะแนนสูงสุดของทีม14แต้มตบ10บล็อก 2, S2 ตามมาด้วยตกกาอิซาที่ทำได้12แต้ม,มเมอาวาดกล่าวว่าฉันภูมิใจที่พวกเราสู้ทุกแต้มในวันนี้แม้ว่ายังมีหลายอย่างที่ต้องปรับปรุง เราเริ่มเกมได้ช้าและเมื่อเจอกับทีมระดับนี้มันเป็นเรื่องยากมากเราจำเป็นต้องเริ่มต้นเกมด้วยความดุดันและรักษามาตรฐานนั้นให้ได้ต่อเนื่องเราจะทำงานรวมกับโค้ดเพื่อแก้ไขและกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิม จากชัยชนะนัดนี้ทำให้ทีมชาติไทยเก็บ3คะแนนขึ้นนำจากฝูงกลุ่ม A ขณะที่อีกคู่เนเธอร์แลนด์เฉือนชนะ set, 27, 11, 21, 21 25, 9. สวีเดน3-2เซต25-27 25-11 25-21 21-25 15-9็สําหำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของกลุ่ม A วันอาทิตย์ที่24สิงหาคม2,568เวลา17นาฬิกาเนเธอร์แลนด์พบอียิปต์และเวลา20นาฬิกา30นาทีไทยจะพบกับสวีเดน